ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกา SEIKO Diver นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ยอดนิยมนะครับสำหรับสายโมนะครับ หรือว่าสายที่แบบว่าเอานาฬิกาเรือนนี้ไป modify นะครับ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะครับ เปลี่ยนหน้าปัดบ้าง เปลี่ยนขอบ bezel ตรงนี้บ้างนะครับ เปลี่ยนสายบ้างนะครับ เปลี่ยนเข็มบ้าง ก็คือนาฬิกาตระกูลของ เอส อาร์ พี ดี ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือตระกูลนี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาบอกสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับว่าสเปคนาฬิกาของเจ้าตัวนาฬิกา SEIKO เอส อาร์ พี ดี เนี่ยมีหลากหลายสีมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเอาเราผมเนี่ยเอาแค่สามแบบมาให้ดู คือเป็นหน้าปัดสีดำหมดนะครับ ก็มีเรือนลมดำ สายผ้า สายนาโต้ แล้วก็สายเหล็กนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมด เครื่องเหมือนกัน ตัวเรือนขนาดเท่ากันนะครับ ต่างกันที่รูปลักษณ์ภายนอกแค่นั้นเองนะครับ ก็อย่างเรือนลมดำนี้เนี่ยก็รหัสของเขาก็คือ SRPD หกห้า เค ส่วนสายผ้านี้นะครับ ซึ่งเหมือนกันกับตัวสายเหล็กนะครับ รหัสของเขาก็คือ SRPD ห้าห้า เค สาม ส่วนสายเหล็กเนี่ยก็ SRPD ห้าห้า เค หนึ่ง นะครับ สามตัวเหมือนกันหมด สำหรับใครที่แบบอยากจะเอานาฬิกาทรงนี้ไปแต่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางร้านเราก็รับแต่งนะครับ เพียงแค่ท่านบอกจุดประสงค์ของท่านมาว่าอาอยากได้หน้าปัดสีอะไร ขอบสีอะไร สายแบบไหน เข็มแบบไหนนะครับ เราก็มีมีให้ท่านเลือกได้นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกระจกเคลือบแข็งนะครับ ทั้งสามตัวตระกูล เอส อาร์ พี ดี นะครับ ทั้งสามตัวนี้เคลือบแข็งนะครับ แล้วก็วันที่กับสัปดาห์เนี่ยก็อยู่ที่สามนาฬิกานะครับ วันที่สัปดาห์อยู่สามนาฬิกา เป็นนาฬิกาอัตโนมัติหมดทั้งสามเรือนนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับ หรือว่าความกดอากาศที่สิบบาร์นั่นเองนะครับ สามารถทนต่อความกดอากาศได้ที่สิบบาร์นะครับ แล้วก็ภายน้ำของเขาก็แน่นอนครับ นาฬิกาดำน้ำของ SEIKO ต้อง จัดจ้านนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดู เป็นไงครับ นี่คือแพน้ำของ นาฬิกา SEIKO SRPD นะครับ แล้วก็ ออกวางจัดจำหน่ายเนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะครับ ใช้รหัสเครื่องนะครับ รหัสเครื่องเป็นรหัสเครื่อง ซี อาร์ สามสิบหก นะครับ ซึ่งฝาหลังเนี่ยจะเป็น แบบเห็นเครื่องนะครับ เป็นกระจก นะครับ เห็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ แล้วเป็นแบบฝาเกลียวนะครับ ส่วน ความกว้างหรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางตัวเรือนก็ สี่สิบ มิล นะครับ แล้วก็ความหนาก็ประมาณสัก สิบเอ็ด สิบสอง มิล นะครับผม ขนาดหัวสาย อยู่ที่ เอ่อ ยี่สิบสอง มิล นะครับ เม็ดมะยมเป็น อ่า เม็ดมะยมดึงนะครับ ไม่ใช่เม็ดมะยมเกลียว นะครับ เครื่องอัตโนมัติ ซี อาร์ สามสิบหก เนี่ยก็สามารถสำ- สำรองพลังงานได้ทั้งหมด สี่สิบ ชั่วโมง นะครับผม สี่สิบ ชั่วโมง อ่ะ ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบ สาม ตัวนี้ว่า สาม ตัวนี้เนี่ย อ่า แตกต่างกันอย่างไรนะครับ สำหรับใครที่แบบไม่อยากแต่งนาฬิกานะครับ อยากได้แบบโทนแบบดุๆหน่อย ผมแนะนำนะครับ เป็น เรือนนี้เลย ลมดำ นี่ใส่เข้าข้อมือให้ดู ลมดำมันก็จะดูดุๆนะครับ ในราคาที่แบบย่อมเยามากๆนะครับ ไม่แพง นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ราคาป้ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย นะครับ แต่ว่ามีส่วนลดอะไรแล้วเนี่ย ลดแบบน่าตกใจก็ไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ส่วนใครที่แบบ แนวแบบชอบแบบเท่ๆ คูลๆนะครับ แบบแนวลุยๆ แนะนำเป็นสายนาโต้ ก็คือสายผ้านั่นเองนะครับ นี่สายผ้า นะครับ อ่า ก็จะดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง แต่อยากจะบอกว่าสายผ้าเนี่ย ราคาเท่ากับสายเหล็กนะครับ ก็เลยแนะนำว่าซื้อสายเหล็กไปดีกว่า แล้วก็สายผ้าเนี่ยค่อยไปซื้อเปลี่ยนเอา ซึ่งสายผ้าเนี่ยมันแค่หลัก ร้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสายเหล็กเนี่ย ก็หลายร้อยนะครับ ดีไม่ดีเป็นพันนะครับ ของไซโก้แท้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครแบบอยากจะเปลี่ยนเป็นสายจูบิลี่ก็ได้นะครับ ทางร้านเราก็มีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายเหล็ก นะครับ สายเหล็กธรรมดา นะครับผม เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะครับ นี่ แบบเบสิก นะครับ เบสิกหน้าปัดสีดำง่ายๆ นะครับ ไม่ได้แบบ มี อะไรเยอะแยะนะครับ คือเป็นนาฬิกาแบบ ใส่ได้แบบสมบุกสมบันราคา ถ้าลดแล้วเนี่ยมันอยู่ที่หลักพัน นะครับ หลักพันเอง แล้วก็ สามารถได้อารมณ์ feel แบบคล้ายๆนาฬิกา ของยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งของสวิสนะครับ หน้าตารูปลักษณ์เนี่ยมันก็จะสูสีกัน นะครับผม ก็แนะนำนะครับ คือ อันดับหนึ่ง อันดับสอง ในความเห็นส่วนตัวนะครับ อันดับหนึ่งก็เป็นรมดำ อันดับสองเป็นสายเหล็ก อันดับสามคือสายผ้า นะครับ เพราะว่าสายเหล็กสองสายเนี้ย เปลี่ยนเป็นสายผ้าได้ราคาหลักร้อย สายผ้าซื้อไปใส่เองได้ นะครับผม โอเคครับ ก็ จบแล้วสำหรับการรีวิวนาฬิกา SEIKO Diver นะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ